ศาลจังหวัดศรีสะเกษเป็นอาคารที่ทำการมีสภาพเก่า ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อพ.ศ. 2523 ขนาด 2 ชั้น 11 บัลลังก์ ปลูกสร้างบนพื้นที่ดิน 6 ไร่ 3 งาน มีเขตอำนาจศาลครอบคลุมพื้นที่ 16 อำเภอ มีอัตรากำลังผู้พิพากษา รวมผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจำนวน 19 อัตรา ปัจจุบันคณะกรรมการตุลาการกำหนดกรอบอัตรากำลังผู้พิพากษาเพิ่มจำนวน 2 อัตรา ข้าราชการศาลยุติธรรมจำนวน 46 อัตรา พนักงานราชการจำนวน 2 อัตรา ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 2 อัตรา และพนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน 5 อัตรา ภายใต้การบริหารจัดการตามนโยบายประธานศาลฎีกาและแผนยุทธศาสตร์ศาลยุติธรรม ของนายพงษ์ทิพย์ รัมภสุต ผู้พิพากษาหัวหน้าศาล โดยมีนางนุจรินทร์ใจกล้า เป็นผู้อำนวยการสำนักอำนวยการประจำศาล ด้านอาคารสถานที่ ปัจจุบันได้รับจัดสรรงบประมาณสำหรับก่อสร้างอาคารที่ทำการศาลจังหวัดศรีสะเกษขนาด 14 บัลลังก์ พร้อมสิ่งก่อสร้างประกอบ ได้แก่ บ้านพักผู้พิพากษาจำนวน 3 หลัง อาคารชุดพักอาศัยข้าราชการศาลยุติธรรมจำนวน 12 หน่วย วงเงินงบประมาณที่ได้รับจัดสรรจำนวน 265 ล้านบาท ลงนามสัญญาเมื่อวันที่ 2 กันยายน 2563 โดยบริษัทเลิศพัฒนาศรีสะเกษเป็นผู้รับจ้าง ในวงเงินจำนวน 214,555,000 บาท และยังไม่สามารถส่งมอบพื้นที่ให้ผู้รับจ้างได้ เนื่องจากมีการแลกเปลี่ยนที่ดินที่จะใช้ก่อสร้าง และอยู่ระหว่างดำเนินการขอใช้ที่ดินแปลงใหม่ กับธนารักษ์จังหวัดศรีสะเกษ อนึ่ง สำนักงานศาลยุติธรรม มีแผนการดำเนินการเปิดศาลแขวงในจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งหากศาลจังหวัดศรีสะเกษย้ายที่ทำการแล้ว อาคารที่ทำการศาลจังหวัดศรีสะเกษหลังเดิม สามารถปรับปรุงเป็นอาคารที่ทำการศาลแขวงศรีสะเกษได้ ด้านการบริหารจัดการคดี จัดองค์คณะพิจารณาคดีเป็น 9 คณะ เป็นองค์คณะเวรชี้ 1 คณะ องค์คณะสำรอง 1 คณะ องค์คณะคุ้มครองสิทธิ์ 1 คณะ คณะพิจารณาคดีครบองค์คณะและต่อเนื่องจำนวน 6 คณะ มีการแยกประเภทคดีจัดการพิเศษ นัดพิจารณาในวันจันทร์ คดีสามัญและสามัญพิเศษ นัดพิจารณาในวันอังคารถึงศุกร์ สถิติคดีย้อนหลัง 3 ปี ปี 2561 คดีค้างมา 2,012 คดี คดีรับใหม่ 18,682 คดี คดีเสร็จไป 19,821 คดี คดีค้างไป 1,173 คดี คดีเสร็จคิดเป็นร้อยละ 91.43 ปี 2562 คดีค้างมา 1,173 คดี คดีรับใหม่ 19,064 คดี คดีเสร็จไป 18,275 คดี คดีค้างไป 2,562 คดี คดีเสร็จคิดเป็นร้อยละ 87.70 ปี 2563 คดีค้างมา 2,562 คดี คดีรับใหม่ 19,597 คดี คดีเสร็จไป 19,116 คดี คดีค้างไป 3,042 คดี คดีเสร็จคิดเป็นร้อยละ 86.27 สถิติคดีแพ่งเข้าสู่ศาลสูง 4 อันดับได้แก่ 1. คดีจัดการมรดก 2. คดีละเมิด 3. คดีกรรมสิทธิ์ที่ดิน 4. คดียืม สถิติคดีอาญาเข้าสู่ศาลสูงสุด 4 อันดับได้แก่ 1. คดียาเสพติดให้โทษ 2. คดีจราจรทางบก 3. คดีการพนัน 4. คดีพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน สถิติคดีผู้บริโภคเข้าสู่ศาลสูงสุด 4 อันดับได้แก่ 1. สินเชื่อส่วนบุคคล ยืม ค้ำประกัน 2. บัตรเครดิต 3. เช่าซื้อรถยนต์ 4. เช่าซื้อรถจักรยานยนต์ ศาลจังหวัดศรีสะเกษได้นำระบบการไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทมาใช้ในการบริหารจัดการคดี ทำให้การพิจารณาคดีเสร็จไปโดยเร็ว และมีผู้ประนีประนอมประจำศาลขึ้นทะเบียนแล้วจำนวน 12 คน สถิติเข้าสู่ระบบการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทย้อนหลัง 3 ปี ปี 2561 คดีรับใหม่ 6,688 คดี คดีสำเร็จ 6,671 คดี คดีไม่สำเร็จ 17 คดี ไกล่เกลี่ยสำเร็จคิดเป็นร้อยละ 99.75 ปี 2562 คดีรับใหม่ 5,192 คดี คดีสำเร็จ 5,179 คดี คดีไม่สำเร็จ 13 คดี ไกล่เกลี่ยสำเร็จคิดเป็นร้อยละ 99.75 ปี 2563 คดีรับใหม่ 4,831 คดี คดีสำเร็จ 4,826 คดี คดีไม่สำเร็จ 5 คดี ไกล่เกลี่ยสำเร็จคิดเป็นร้อยละ 99.90 การบริหารจัดการตามนโยบายประธานศาลฎีกา และแผนยุทธศาสตร์ศาลยุติธรรม ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดศรีสะเกษได้นำแนวทางนโยบายประธานศาลฎีกา และแผนยุทธศาสตร์ศาลยุติธรรม มาใช้เป็นกรอบแนวทางในการบริหารจัดการ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาระบบงาน และการแก้ไขปัญหา เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็ว เป็นธรรมและเสียค่าใช้จ่ายน้อย โดยดำเนินการดังนี้ นโยบายประธานศาลฎีกาข้อ 1 เสมอภาค ประชาชนต้องได้รับความเป็นธรรมอย่างเสมอภาค พัฒนาระบบงาน โดยนำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้เพื่อเป็นการเปลี่ยนผ่านศาลยุติธรรมสู่ดิจิทัล จัดโครงการ ลดขั้นตอนการจ่ายคืนเงินกลาง โดยให้ผู้มีสิทธิ์รับเงิน เขียนใบแจ้งความประสงค์ ขอให้โอนเงินผ่านระบบธนาคาร ไว้ตั้งแต่นัดแรกที่มาศาล เมื่อมีการวางเงิน ศาลมีคำสั่งนำฝาก ตรวจจ่ายให้ผู้มีสิทธิ์รับเงิน สามารถดำเนินการโอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์รับเงิน โดยไม่ต้องเดินทางมาศาล เพื่อยื่นคำขอรับเงิน จัดให้มีป้ายประชาสัมพันธ์ต่างๆ ที่ประชาชนควรรู้ ติดภายในบริเวณศาล ประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ และประชาสัมพันธ์เชิงรุกเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย โดยร่วมออกหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่กับจังหวัดศรีสะเกษ จัดโครงการให้บริการไม่พักกลางวัน โดยจัดให้มีเจ้าหน้าที่ประจำแผนก อยู่บริการช่วงเวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา แผนกละ 1 คน ดำเนินการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 20 ตรี นโยบายประธานศาลฎีกาข้อ 2 สมดุล สร้างดุลยภาพแห่งสิทธิ์ จัดห้องควบคุมแยกเป็น ผู้ต้องขังเบิกจากเรือนจำ จำเลยฟ้องใหม่ ชายหญิง รอประกัน รอชำระค่าปรับ และห้องสืบพยานเด็ก จัดให้มีป้ายสิทธิตามกฎหมาย ที่ผู้ต้องขังควรรู้ติดไว้ในห้องควบคุม จัดให้มีป้ายมาตรฐานกลาง หลักประกันในการขอปล่อยชั่วคราว ดำเนินการปล่อยชั่วคราวโดยใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือการติดตั้งอุปกรณ์ EM จัดตั้งศูนย์คุ้มครองสิทธิและเสรีภาพในคดีอาญา โดยมีองค์คณะผู้พิพากษารับผิดชอบ1คณะ และมีเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์1คน นโยบายประธานศาลฎีกาข้อ 3 สร้างสรรค์ สร้างกลไกการดำเนินกระบวนพิจารณาและการพิพากษาคดีที่ทันสมัย ดำเนินการรับคำฟ้อง คำร้อง รับส่งเอกสารผ่านระบบ e-filing ระบบ COS จัดทำสำนวนอิเล็กทรอนิกส์ นโยบายประธานศาลฎีกาข้อ 4 ส่งเสริมความก้าวหน้าในหน้าที่ราชการ และให้ความสำคัญแก่คุณภาพชีวิตของบุคลากร จัดอัตรากำลังบุคลากรสอดคล้องกับภาระงาน และหมุนเวียนงาน เพื่อให้เกิดทักษะที่หลากหลาย สามารถปฏิบัติงานแทนกันได้ จัดให้มีการรับประทานอาหารร่วมกัน เพื่อเกิดการพบปะพูดคุย ระหว่างผู้พิพากษาและข้าราชการศาลยุติธรรม นโยบายประธานศาลฎีกาข้อ 5 ส่วนร่วม สนับสนุนให้เกิดการรับรู้และมีส่วนร่วม มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน จัดทำแบบประเมินตนเองฉบับศาลยุติธรรมไทย เพื่อให้ผู้พิพากษาและข้าราชการศาลยุติธรรม มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น วิเคราะห์ และประเมินผล เพื่อนำไปสู่การปฏิรูปที่เป็นรูปธรรมในการยกระดับคุณภาพงานศาลยุติธรรม จัดให้มีการประชุมประจำเดือน เพื่อหารือข้าราชการ รับทราบปัญหา รับฟังข้อเสนอแนะ และแนวทางแก้ไขเพื่อพัฒนาระบบงาน การบริหารจัดการในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ดำเนินการตามแนวปฏิบัติของคณะอนุกรรมการศึกษา ติดตามและแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการคดี ภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ดังนี้ นัดพิจารณาคดีเท่าที่จำเป็น จัดแผงกั้นเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในห้องพิจารณาคดี จัดเจลล้างมือและหน้ากากอนามัยที่เพียงพอ จัดแยกประเภทบุคคลเข้าภายในอาคาร จัดที่นั่งเว้นระยะห่าง จัดเจ้าหน้าที่ให้บริการและคัดกรองผู้ติดต่อราชการ บันทึกข้อมูลผู้ติดต่อราชการโดยการสแกนบัตรประจำตัวประชาชน เปิดโอกาสให้นักศึกษาจากสถาบันการศึกษาต่างๆ ได้เข้ามาฝึกประสบการณ์การทำงาน และเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ และเพิ่มประสบการณ์การปฏิบัติงานจริง เปิดโอกาสให้นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 5 จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และอาจารย์แพทย์ พร้อมเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลศรีสะเกษ ศูนย์แพทยศาสตร์ชั้นคลินิก เข้าศึกษาดูงาน เกี่ยวกับการสืบพยานศาลของแพทย์ ทั้งนี้การบริหารจัดการตามภารกิจและนโยบายต่างๆ ได้รับความร่วมมือจากบุคลากรในหน่วยงานเป็นอย่างดียิ่ง บุคลากรมีความรักสามัคคี ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็ว เป็นธรรมและเสียค่าใช้จ่ายน้อย